อยู่ว่าวันนี้ประชุมเยอะมาก ทาดา สี่สิบบาท มันจะ
Lift. So we're gonna get
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะคุณวันได้ยินไหม ดี
คุณม่อนสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนหน้าผ่องใสมากเลยค่ะ แต่ว่าเป็นคลิปเป็น short form ใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ
จะแอบถามคุณม่อนไหมคะว่าเออคุณม่อนจะให้น้องๆโหลด คิว อาร์ code ตั้งแต่น้อง walk in เข้า hall เนี่ย
คือคิดว่าในคลิปอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแบบ
สบายดีไหมคะ
คุณมิกกี้สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิบเก้าสิบเก้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่วันอังคารที่เซ็นทรัลเวิลด์
สิบเก้า สิบเก้านี้ที่เหมือนเรื่องที่คุณมิกกี้ไปแล้วไหมคะไม่แน่ใจ
หลังจากเตียงเป็นสีเหลืองมานาน เราจะเปลี่ยนเป็น ธีมสีฟ้านะคะ ถึงเวลาแล้วจ้า นี่มีหมอนกระจายมูจิอยู่ทั่วบ้าน แบบเสพติดมาก มันแบบทำให้การนอนของเราดีขึ้นจริงๆนะ เพราะว่ามัน มันนุ่มเละเทะ <coughs> ตอนมปลายเคยคิดว่าถ้าเกิดโตมาทำงานแล้วจะต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สุขุม ห้องจะต้องเปลี่ยนไป ห้องจะต้องคุมโทน กี่โมง <laughs> ปึ้ง ไม่คิด นี่ตอนนี้ตู้เย็นเริ่มมีความเป็นตู้เย็นมากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู โซบะเย็นกัน มีน้องม่อนด้วย การทำอาหารมันก็เหมือนศิลปะชิ้นงานหนึ่งจริงๆนะ ซึ่งดิฉันไม่มี ไม่มีทักษะด้านนี้จริงๆ เอ้ย เพราะฉะนั้นทุกเมนูที่ทำเนี่ยคือไป search ตามใน TikTok แล้วก็จะต้องพ่วงคำต่อท้ายว่า easy meal ถ้าเกิดมันมีขั้นตอนที่จะต้อง add พวกน้ำตาลน้ำปลาอะไรที่มันแบบต้องเหยาะผสมเองอะ เลิก เอิ่ม ขออยู่สายสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะ ทาดา ภูมิใจ แม่ต้องภูมิใจ เพราะแม่ชอบกินโซบะเย็น
ไหนมีคนแบบว่าเกรงขึ้นเล็กน้อยที่อาจจะแบบว่าตอนทำ session อยู่อาจจะเดินแทรกแทรก
เฉลยเลยหายเหรอลูกอ่ะใครที่อยาก
คนต้องการตัวพี่ดีใจ
เสร็จแล้ว ตั้งนาฬิกาปลุกก่อน อืม พรุ่งนี้ตื่นสัก อืม เจ็ดโมงห้าสิบ แต่วันนี้อยากนอนเร็วมากเพราะรู้สึกปวดหลังมาก นี่จ้าคู่หูยามยากของเราในทุกคืนเดี๋ยวนี้ แบบรู้สึกดีมากที่ Netflix เอาโคนันเข้ามา มันเป็นยานอนหลับของนัทที่ดีมากอะเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับวิธีการดูโคนันให้เป็นยานอนหลับ วิธีการก็คือ ให้ทุกคนนะคะลดเสียง ลดเยอะๆเลย แล้วเราก็เปิดเป็นภาคไทยให้ซับอะมันตัวใหญ่มากๆแบบนี้ เวลาเรานอนอะเราจะได้อ่านเห็น โอ้ ฝนตกหนักนะเนี่ย แล้วตอนที่เรานอนดูอะไอ้การ์ตูนที่เราเปิดมันเสียงเบาใช่ไหม เราก็จะได้อ่านแค่ซับตัวใหญ่ๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะได้ feel แบบอ่านมังงะ ที่เป็นภาพสีเคลื่อนไหว แล้วมันหลับไวมาก ดิฉันดู อี พี นี้มาห้าวันแล้วยังไม่จบสักที จะถึงตอนเฉลยฉันก็หลับก่อนทุกที วันนี้มีภารกิจแต่เช้าเพราะว่าเราจะไปเอาเค้กกันค่ะ ใช่เพราะว่าจะไปเอาเค้กวันเกิดน้องสาวนะคะ ที่กรุงเทพปกติเราจะไปเอาทุกวันศุกร์เพื่อที่จะได้กินเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ว่า นี่กลับบ้านชนนานไงไม่อยากเอาเค้กมาไว้ที่บ้านนานเกิน ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยววันเกิดค่อยไปรับ นี่ก็เลยบอกน้องว่าไปถ่ายงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา สวัสดีค่ะ เก้าห้าเต็มถังค่ะ น่าจะประมาณ พันห้าพันหก อืม ไฮบริดนี่มันเลิศจริงๆ ระหว่างรอ เฮ้ยหอมอะ เป็นของที่ได้ซื้อ ประมาณหกเดือนครั้ง เพราะว่ากลิ่นมันอยู่นานมาก <laughs> ทั้งหมด หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ ว้าว นี่ ของคามากาเมะ อันนี้คือถุงเก่าที่แบบกลิ่น มันก็ยังเหลืออยู่บ้าง อืม หอม ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เคยสุ่มมาทั้งหมดสามสี มันก็หอมเลยทั้งหมดสามสี <gasps> มาดูแพคเกจจิ้งดิ หอมมากอ่ะ สี่สิบบาท ว้าย ตังเหลือร้อยหกหกบาท ต้องเติมละ ค่าส่งสามร้อยเก้าสิบแปดบาท แล้วก็ทางด่วนอีกยี่สิบบาท อืม คนบ้านไกลต้องยอมนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เหมือนใคร เหมือนโอลิฟไง ไม่เหมือนเนาะ อันจิ๋ว
มันจะระยิบระยับใช่ปะ
ใช่ใช่ โอเค Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you.
เย้ สุขสันต์วันเกิดค่ะก่อนโอ้ สุขสันต์วันเกิดจ้า
อะไร
จะหมดแล้ว น้องกินไม่ได้นะครับ นี่นะคะ <coughs> เราจะใช้หลอดยาคูแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะได้หมดช้าๆ สูบฉีด วันนี้มีตอบคอมเมนต์ทุกช่องทาง เพราะว่าลงคลิปมาสักพักแต่ว่ายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยต้องมันไล่นะฮะ แล้วก็จะไปตัดคลิป Study with me ด้วย ไม่ใช่ Study with me ดิ Work with me Work with me แบบว่าไม่มี background music เพราะว่าจะได้ยินแต่เสียงแบบ ทางคลิป เพราะว่าเป็น background music ที่ดิฉันก็อินเองนะคะ สิ่งนี้เป็น best investment ที่สุดเลย แต่มันก็จะเหมาะกับการทำงานที่บ้านนะคะทุกท่าน เพราะว่าถ้าเกิดใครแบกไปที่ทำงานแล้วก็จะโดนมองแรงได้ เพราะเสียงชีดังมากจริง โอ้จะแปะพิกัดอันนี้ให้เพราะว่ามีหลายคนถาม เรื่อง wallpaper ตลอดเลย เราจำได้ ใช่ไหมว่าเราเอา wallpaper ที่มันเป็นปฏิทินอะไรแบบเนี้ยมาจากไหน นี่มันคือเว็บนี้ค่ะทุกท่าน Good Monday Paper เขาก็จะมีแบบ wallpaper wallpaper ที่อัปเดตให้ทุกเดือน แล้วก็ใส่ปฏิทินให้ ซึ่งมันน่ารักมากดูดิ อันนี้ก็สวย เพราะฉะนั้นเวลาจบเดือนอะทางนี้ก็รอเว็บ Good Monday อัพอะไรให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันน่ารัก ดูดิ คิวเนาะ นี่เราใช้อันนี้ โอ้ และเดือนนี้ แพลนเนอร์แน่นมาก แน่นสุดๆ ไปเลย ให้ทายลูกว่าคืออะไร โอ้พระเจ้า โอ้ ทีดูนี่ อุ้ย ดัมเบล อ่ะ น้องดม คิว ซี อันนี้สามโลสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองโลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ที่เป็นลูกตุ้มแปดโล แปดโลคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ๋อ แล้วก็เสื่อโยคะของ Be Well อีกอันหนึ่ง สามเก้าเก้าบาท หยุดทะเลาะกันได้ไหม ที่เล็ก ที่มันเปื้อนน้ำลายหนูหมดแล้ว รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่อินกับการออกกำลังกาย กับอะไรที่เป็น ที่น้องทำอะไรลงไปเนี่ย น้องขวัญของพี่อ่ะ ออกไปเลย พี่ยายังเด็กคนนี้ ออกไป ออกไปจากเสื้อฉัน <laughs> บอกว่าปีนี้เป็นปีที่อินกับการออกกำลังกายกับอินอะไรที่เป็น wellness มาก ก็เลย <coughs> ก็เลยซื้อพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายขึ้นเยอะมาก แล้วก็ไปสมัครคลาสพวกพิลาทิสโยคะทิ้งไว้อะเยอะมาก เรา enjoy กับการออกกำลังกายมาก รู้สึกว่าอยากออกให้ได้ยั่งยืน
Pull that knee in, kick it up straight. Pull that knee, kick it up corner. Squeeze. Good. Every time I'm taking that X knee towards the back of the mat, I'm gonna hit your last six, five, four, three, two, and let it go. Option, I'm gonna drop one of my dumbbells here.
ได้ค่ะให้หนูมาเอาตอนเย็นๆหกโมง
ประมาณกี่โมงครับว่า
อ๋อ หรือว่าจะนานกว่านั้นพี่ว่าไงคะ หนูดูหนังสามชั่วโมง
ดูหนังสามชั่วโมง
ได้ทุ่มหนึ่งก็ได้
ตรงนั้นไปเนาะ
วันนี้เราจะมาดูยายบะกันค่ะ นี่หลบ spoil มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ในที่สุดวันนี้ก็ได้มาดู ก็เลยมาล้างรถด้วยไปเลยนะคะ นี่แบบว่าหลบ spoil มาทั้งอาทิตย์เพื่อที่จะได้มาดูเองสักที แล้วก็โดน spoil มาว่าให้ดูลง IMAX เพราะว่ามันแบบกระหึ่มชัดมาก ก็เลยได้จัดไป เมนอาคาสะนะคะ จะร้องไห้หรือไม่ <laughs> ฉันรักอาคาสะมาก ฉันดู ฉันอ่านมังงะอะไรจบเรียบร้อยหมดแล้ว ฉันรักอาคาสะ ฉันรักอาคาสะ ระหว่างเก๊กฮวยกับใบเตยนี่มันหวานไหมคะ หรือมันหวานทั้งคู่
หวานทั้งคู่ค่ะแต่ว่าหวานน้อยได้
หรอ อ๋อ นั้นเอาใบเตยหวานน้อยค่ะ
ได้ค่ะ
น้อยแบบน้อยมากๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนค่ะ ค่ะ ตัวรายการนะคะมีข้าวคลุกพริกเผาคอหมูย่างปีกไก่ตำตำส้มตำไทยไข่เค็มน้ำใบเตยหวานน้อยต้มแซ่บกระดูกอ่อนข้าวเหนียวดำหนึ่งนะคะ
วันนี้มาในแบบว่าลุคจริงจัง เพราะว่ามาเจอเอาเอกสารกับเพื่อนนะคะ Say hi คุณเนเน ระบบของที่นี่คือเราทำงานแบบ work from home นะคะ ต้องสัมภาษณ์ว่าทำงาน work from home เป็นไงบ้าง
ว่า
แบบเผื่อใครแบบว่าอยากทำงาน
ด
work from home
ี ส่วนตัวชอบเพราะว่ามัน manage เวลาตัวเองได้
อือหืออือหือ
แล้วก็คือเหมือนเราไม่เสียเวลาไปกับการที่ต้องรถติด
ใช่ไหม อืม
คือบางทีมันก็บั่นทอนจริงๆจริงๆเรามาถึงตื่นปุ๊บเราทำงานได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราต้องออกไปออฟฟิศมันก็จะแบบหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปออฟฟิศ
อ่าโอเค อืม อืมอืมแล้วข้อเสียของการ
อะไรอย่างเงี้ย
work from home
เหมือนเราไม่ได้ พูดคุยแบบต่อหน้า
อ่าอืม
บางทีมันการพูดคุยต่อหน้ายังไงส่วนตัวก็ดีกว่าการที่คุยทางแบบ call meeting หรือว่า
อืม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 
โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าสมมติเราได้คุยกันต่อหน้าเราอาจจะแบบ
อืมอืมอืม
pick up บางเรื่องที่แบบ
นึกขึ้นมาได้
เออนึกขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ช่วงนี้กำลังมีความอินกับของวินเทจก็เลยมาชื่อร้านนากายาม่านะคะ เป็นของมือสอง ซึ่งร้านมันใหญ่มาก แล้วมันมีแบบ พวกเฟอร์ใหญ่ๆเพียบเลย ถ้วยชานี้น่ารักมาก น่ารักมาก น่าเอากลับจังเลย สองร้อยห้าสิบบาท ไปลูก ไปจ้า จริงๆก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเจอไหนแล้วมัน spark ก็จะอุ๊ย ถ้าเจอไหน spark แล้วมันก็จะ โอเค อันนี้น่าจะได้ไปต่อ แต่ถ้าเกิดมือสองแพงไปหน่อยก็จะไม่ได้ไปต่อ โอ้ บ้านต้นไม้ ไม่เคยมีบ้านต้นไม้ โห นัดชอบอันนี้มาก โคมไฟที่มันเป็นแบบเนี้ย สวยอะ แต่ว่าต้องไปหาหลอดข้างในเอง แต่ว่าตอนเปิดมันจะสวยมากเลยนะ โอ้เยอะสุดๆไปเลย สี่สามศูนย์